ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ่ย ขึ้นชื่อว่าความรัก นั้นย่อมเป็นยาพิษ เป็นยาพิษ เพราะว่ามัน ทำร้ายเรา เพราะว่ามันผูกมัดเรา เพราะว่ามันเป็นเหตุของการเกิด เมื่อมีการเกิด ย่อมมีความทุกข์ อยู่ในการเกิดนั้น ความรักไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับเราเลย นอกจากความทุกข์เท่านั้น จึงไม่จำเป็น ที่จะต้องมีความรัก อีกต่อไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความรักนั้น หากบุคคลผู้ใด ที่ได้ก่อเกิดแล้ว ก็มีแต่ ความเร่าร้อนกระวนกระวายในจิตในใจ และความรักนั้น ก็ไม่ได้ให้ความสุข ให้แก่ใคร อย่างแท้จริงเลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย หากลูกนั้น ยังเป็นบุคคลผู้หนึ่ง ที่ยังมัวเมา อยู่กับความรัก ซึ่งเป็นเหตุของทุกข์ ทำให้จิตใจของลูกนั้น เศร้าหมอง หากว่าลูกนั้น เป็นบุคคลผู้หนึ่ง ที่กำลังวิ่งตามหาความรัก จนทำให้ลูกนั้น เป็นทุกข์ ลูกจงพิจารณา ให้เห็นความทุกข์ ของความรักเถิดลูก บุคคล จะอยู่ในตำแหน่งไหน ของความรักนั้น ก็เป็นทุกข์ คนที่ต้องการความรัก เขาก็จะเป็นทุกข์เพราะว่าต้องการอยู่ แสวงหาอยู่ ขวัญขวาย ที่จะได้ความรักนั้น มาครอบครองอยู่ แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันก็ได้แต่ความทุกข์ คนที่เขานั้น กำลังมีครอบครัว มีคู่ครอง มีคนรักอยู่ ในขณะที่เขา กำลังมีอยู่นั้น เขา ก็ยังไม่ได้หายทุกข์เลยลูกเอ๋ย เขาก็ยังมีแต่ความทุกข์ มีแต่ภาระหน้าที่ ที่จะต้องทำหน้าที่ ของลูกเขยบ้าง ของลูกสะใภ้บ้าง ของพ่อของแม่ หน้าที่ของภรรยาของสามี และหน้าที่เหล่านี้ ก็เป็นเหตุของความทุกข์ ทุกข์ที่ต้องรับผิดชอบ ทุกข์ที่ต้องประคองเอาไว้ ทุกข์ทั้งนั้นเลยลูกเอ้ย ไม่มีใคร มีความสุขอย่างแท้จริงเลย แม้สักคนหนึ่ง ลูกทั้งหลาย ถ้าเกิดว่าแค่มีความรัก ก็ทำให้ลูกทั้งหลายนั้น มีความสุขได้ โลกใบนี้ ก็คงจะมีความสุข อยู่ครึ่งหนึ่ง มีแต่คนที่ไม่มีความรักเท่านั้น ที่มีความทุกข์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ว่าจะมีความรัก มีครอบครัวคู่ครอง หรือว่าไม่มี ก็ยังไม่มีใคร พ้นทุกข์เลย แม้สักคนหนึ่ง บุคคล ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งใด ของการมีความรัก ขึ้นชื่อว่ามีความรัก หรือมีความต้องการนั้น ย่อมเป็นทุกข์อยู่เสมอ ใคร ที่มีชะตาวาสนา หรือเอาตนไปตกอยู่ในบ่วง ของความเป็น ภรรยาน้อย ก็ทุกข์ในรูปแบบของการเป็นภรรยาน้อย ใคร ที่เอาตนไปตกอยู่ในบ่วง ของการเป็นภรรยาหลวง ก็ย่อมทุกข์เพราะเหตุที่ตนเป็นภรรยาหลวง ใคร ที่ไปคว้าเอาผู้หญิงตรงนั้นตรงนี้มาเป็นภรรยาไว้มากมาย ตนก็เป็นทุกข์เพราะเหตุที่ตนนั้นสร้างเอาไว้อีก ขึ้นชื่อว่าความรัก จึงไม่ได้ทำให้ใคร เป็นสุขเลยลูกเอ๋ย และถึงแม้ว่าเรา จะได้พบได้เจอ กับบุคคลที่เรารัก ที่เราพอใจ และมีความรักต่อกัน เข้าใจลึกซึ้ง และรักกันมากก็ตาม มันก็มีเวลา จำกัดกาลเวลาของมัน คือมีสิ้นสุดในความรักนั้นไป เมื่อถึงแก่เวลา ที่มันหมดเวลาแล้ว ความสุขที่เคยมีนั้นก็จะหายไป กลับกลายเหลือแต่ความทุกข์ทรมานให้แก่ทุกคนเท่านั้น ไม่มีความสุข ที่แท้จริงเลยลูกเอ๋ย ความรัก นั้นจึงเป็นยาพิษ ความรักนั้นจึงไม่เคยให้ความสุขกับใคร ถ้าพิจารณาจึงเป็นสิ่งที่น่ากลัว ไม่น่าแสวงหา ไม่น่าปรารถนา ที่จะได้มันมาครอบครองเลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความรักนั้น เป็นเหตุของความทุกข์ ความรักนั้น คือกองไฟ ที่พร้อมจะแผดเผา บุคคลที่ต้องการมัน อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นจงพิจารณา ให้เห็นความไม่ดีของมันเถิดลูก เพื่อความรัก จะได้ไม่ขโมยเอา เวลาที่ลูกนั้นมีอยู่ ไป ทำให้สูญเสียโดยเปล่าประโยชน์ตลอดทั้งชีวิต บางคนเกิดมา มองไม่เห็นความทุกข์ ที่ซ่อนอยู่ในความรัก ชีวิตจึงมอบกายถวายให้กับความรัก เลยเจอแต่ความทุกข์ตลอดชีวิต หมดเวลาแล้ว หมดเวลาเล่า ก็ยังคงต้องกลับมา แล้วทุกข์อยู่เช่นนั้นอย่างนั้นไม่รู้จบ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความรักนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องมีมันหรอกลูก เพราะมัน คือเหตุที่ทำให้เรา ต้องเกิดต้องทุกข์ต้องเวียนต้องว่าย อยู่เช่นนี้ ไม่รู้จบ จงปล่อยให้มัน หลุดออกจากเราไปเถิดลูก เอาความปรารถนา ที่ยังปรารถนาต้องการมีมันอยู่นั้น ทอดถอน ทิ้งจาก ตัวของเราไป ความรัก ที่มี ไม่ว่าเรานี้ จะมีในรูปแบบใดก็ตาม ความรักนั้น ก็เหมือนเรา กำกองไฟเอาไว้ในกำมือ ยังไงมันก็ต้องแผดเผาเรา อยู่ดี จงพิจารณา ให้เห็นความน่าเกลียดน่ากลัวของมัน แล้วโยนมันทิ้ง เสียเถิดลูก การเกิดมาครั้งหนึ่งของเรา มีเวลาไม่นานนักหรอกลูกเอ๋ย ช่วงเวลา ที่เรามีอยู่นี้ มีเพียงน้อยนิดเหลือเกิน เผลอแป๊บหนึ่ง ก็เป็นหนุ่มเป็นสาว เผลอแป๊บหนึ่ง ความแก่ก็เข้ามาเยือนแล้ว และเผลออีกแป๊บหนึ่ง เราก็ต้องตาย ต้องดับไปแล้ว กาลเวลาหมุนเวียน ไปในทุกวัน ทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงไปตาม กาลเวลานั้น อยู่เสมอ จึงไม่จำเป็น ที่จะต้องสนใจมัน มันมีแต่ จะทำให้เรา มีพันธะผูกพัน มากเพิ่มขึ้น มีความทุกข์ มีสิ่งยึดติด มีสิ่ง ที่ทำให้เรา จมลงไป ทุกอย่างที่มีจากมัน มีแต่ทำให้เรา เหนื่อยและก็หนัก เพราะมันเท่านั้นลูกเอ๋ย จงตัดมันทิ้งไปเถิดลูก อย่าไปอะไรอาวรณ์กับมันเลย เพราะมันเป็นเหตุ ที่ทำให้เราเหนื่อยหนัก ทุกข์ทรมาน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความรักจึงเป็นสิ่งที่เรานั้น ควรที่จะโยนมันทิ้งไป ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเกิดมาครั้งหนึ่งของเรานั้น เราก็ยิ่งควร พิจารณา ตัดสิ่งที่ทำให้เรานั้นเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ ทิ้งไป มันฝึกฝน อบรมตน ให้ตนนั้นเข้าถึง การปฏิบัติ ที่จะนำพาตนออกจากกองทุกข์ให้ได้ อย่างแท้จริง ไม่ควรปล่อยจิตปล่อยใจของตน ให้ลุ่มหลง จมอยู่กับมัน บุคคลผู้ใดก็ตาม ที่ยังคงปล่อยจิตปล่อยใจ ให้ลุ่มหลงและวิ่งตามมันอยู่ บุคคลผู้นั้น ย่อมมีแต่ จะเสียเวลาไปมากมาย ในสิ่งที่ต้องวิ่งตามหานั้น บุคคลผู้ใด ที่มองเห็นเหตุของทุกข์ในมันแล้ว และโยนมันทิ้งไป บุคคลผู้นั้น ย่อมได้สร้างประโยชน์ สร้างสิ่งที่มี ประโยชน์ไว้แก่ตนมากมาย ก่อนที่จะหมด เวลาไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความรักทำให้เราเป็นทุกข์ จึงไม่จำเป็นต้องมีมันก็ได้ จงท่องจำไว้เถิดลูก รักนั้นเป็นเหตุของทุกข์ เมื่อรักแล้วย่อมต้องทุกข์ รักไม่เคยให้ความสุขแก่ใครเลย ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งสถานะใดก็ตาม ความรักคือสิ่งที่ทำให้ผูกพันผูกมัด ทำให้เรา ติดอยู่ ลุ่มหลงอยู่จมอยู่ ความรักเป็นเหตุ ที่ทำให้เรา ต้องกลับมาเกิดแล้วเกิดอีก ไม่รู้จบ ทำให้เรานี้ ไม่พ้นจากอำนาจ ของกรรม ไม่พ้นจากอำนาจของความไม่เที่ยงแท้ ทำให้เรา จมอยู่ในนี้ เมื่อเราสลัดมันทิ้งไปได้ เราก็จะพบกับความสุขอย่างแท้จริง
สาธุ